โค้ชพี่ไก่พาเที่ยว ชมต้นพุดตะแคงในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูล พุดตะแคงนะคะ ของศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองนะคะ Central Laboratory and Greenhouse Complex ค่ะ ต้นพุดตะแคงนะคะ มีชื่อสามัญว่า Lady of the Night มีถิ่นกำเนิดประเทศอินเดียค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีการแตกกิ่งก้านจำนวนมาก ทำให้ทรงพุ่มไม่แน่นอนค่ะ ฤดูการออกดอกนะคะ เกือบตลอดปีค่ะ แต่ออกดอกมานะคะ ในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวค่ะ ดอกของพุดตะแคงจะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาที่ดอกหอมค่ะ จะเป็นช่วงเย็นๆถึงมืดนะคะ ดอกให้สี2ระยะค่ะ ก็ช่วงแรกนะคะ เมื่อออกดอกเริ่มบานนะคะ จะมีสีขาว และเมื่อดอกบานเต็มที่จะเริ่มมีสีเหลืองค่ะ การขยายพันธุ์ของต้นพุดตะแคงนะคะ ก็คือการตอนกิ่งนั่นเองค่ะ เลือกกิ่งขนาดพอเหมาะ สีเปลือกกิ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ก็ใช้ฮอร์โมนทาค่ะ เสริมที่รอยตอนนะคะ ด้านบนค่ะจะช่วยให้มีการออกรากดีขึ้นค่ะ และควรตอนในช่วงต้นฤดูฝนจะได้ผลดีค่ะ ข้อดีของพันไม้นะคะ ต้นพุดตะแคงนะคะ เป็นพันไม้หอมขนาดเล็กค่ะ ราคาถูกและหอมแรงด้วยนะคะ ออกดอกได้ดีค่ะ แล้วก็มีดอกจำนวนมากในการออกแต่ละครั้งค่ะ ใช้พื้นที่ในการปลูกเพียง 1-2 ตารางเมตรนะคะ ก็เพียงพอในการปลูกพันไม้หอมชนิดนี้ค่ะ และมีข้อแนะนำนะคะ เนื่องจากเป็นพันไม้ที่มีความต้องการแสงในระดับปานกลาง ประมาณ 60-70% นะคะ พื้นที่ที่จะปลูกค่ะ ไม่ควรมีแดดจัดตลอดวันค่ะ เพราะจะทำให้ใบไม่สวยค่ะ การออกดอกไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ต้นพุดตะแคงนะคะ เขามีความต้องการปุ๋ยและน้ำค่ะ ในระดับเหมาะสมตลอดเวลา ปุ๋ยเนี่ยเน้นที่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักค่ะ ในปีแรกของการปลูกนะคะ จะไม่ค่อยออกดอก และมีการแตกกิ่งก้านสาขามากนะคะ ควรเลือกกิ่งที่ต้องการไว้ ที่เหลือตัดทิ้งค่ะ ก็จะช่วยให้ต้นโตเร็วขึ้นนะคะ รูปแบบของทรงพุ่มค่ะ ต้องมีการควบคุมโดยการตัดแต่งทรงพุ่มอย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้งนะคะ เป็นพันไม้หอมที่ต้องการการดูแลในระดับปานกลางค่ะ ยังมีข้อมูลอื่นๆอีกนะคะ ต้นพุตะแคงเนี่ยเหมาะกับการปลูกในพื้นที่แคบค่ะ เช่น ตามบ้านจัดสรรต่างๆค่ะ เชิญชมต้นพุตะแคงนะคะ แล้วก็มีภาพของดอกพุตะแคงค่ะ ที่สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ